ผู้ซอยแม่บ้านมา หรือว่าทางอำเภอกมลาไสยมาร่วม
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 8 นะคะ ทำไม <laughs> แอดมาทำสรุปนะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะ แอดมาสรุปเนาะ แอดฟันให้ที่ 4 นะ ทุกครั้งที่ชมแนวทางก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งด้วยนะคะ บางท่านอาจจะไม่เห็นคลิปของสูตรของแอดเร บางท่านเพิ่งมาติดตามสูตรแอดจะมี 2 สูตร เอามายัน เอามาเป็นแนวทางใส่กันดูนะจ๊ะ งวดนี้สูตรสามเสียนของเราก็มาแค่ 4 ตัวนะจ๊ะ 4 ก็ระวัง 42 42 48 46 นะคะ แต่ โอ้ย ตายแล้ว ลูกคอยฮ้อง ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หมาน้อยมันกัดกัน แอดเน้นชุดเดียวที่ 46 นะคะ อันนี้ก็ตามความชอบของเจ้าของเด้อ แต่ว่า 4 ฝั่งนี้มีอะไร ก็จะมี 43 47 46 ที่ใกล้กันนะคะ เบิ้ลนะคะ เพราะว่างวดก่อนไม่เบิ้ล งวดนี้อาจสิเบิ้ล มี 44 55 66 99 นะคะ คือแอดชอบหมดเลยนะนี่ เบิ้ลนี่ สี่ชุดนี่ สี่ชุดนี่คือแอดชอบนะ ใครชอบก็ตามนะจ๊ะ แล้วก็สูตรคุณยายที่คุณยายสรุปให้นะคะ มีตัวไหนชนกัน ก็จะมี 06 79 28 81 14 03 8 81 12 67 เอา เหมือนจะ 89 89 06 79 28 81 14 03 89 12 67 นะจ๊ะ อันนี้ของสูตรของคุณยายนะคะ แล้วก็สูตรสองท่านนะคะ สูตรสองเซียนนะคะ เพิ่นให้เด่น 5 และ <coughs> เด่น 5 และ 6 นะคะ ตัวไหนที่ชนกัน สังเกตว่า 97 ชนคุณยาย 60 ชน ฝั่งนี้ 64 ชนแอดนะคะ แต่เพิ่นให้ 475 นะคะ สามตัวนะคะ อันนี้เน้นบนล่างนะคะ อันแอดถามไปว่าบนล่างคือบนเน้นให้แหน่ ใครชอบก็ตามนะคะ ตามสองเซียนนี้นะคะ แล้วก็ไปวิเคราะห์ก่อนเนาะ แต่แอดฟันให้ที่ 4 เหมือนเดิมนะคะ 4 สังเกตว่าฝั่งนี้มีสีอะไร 48 46 45 ก็ชนนะคะ ชนของแอดนะ สรุปนะคะ อันนี้คือสรุปของแอดนะคะ ให้ระวังเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมขาเบิ้ลนี่แอดให้44 55 66 99ใช่ไหม อ่ะ เบิ้ลนี่คือ4ชุดนี้ให้ระวังแต่ ฟันที่4รูดวิ่ง เนาะพูดถึงว่าถ้าใครอยากตามนะ เอ้าทำไมเขียน2ครั้ง ว่าจะเขียน46นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ46 47ด้วยหน่อยกันไว้นะคะ แอดก็ยัง อะไรล่ะจะว่ายังไงล่ะ ก็ยังชอบนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมขานะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนานะคะ4จะมาไหมลุ้นช่วยแอดเรด้วยนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ เบิ้ลก็คืออันนี้ก็คือตามความชอบที่เอามาสรุปนะคะท่านผู้ชมขา เนาะอ่ะ แค่2ตัวนะแอดให้แค่2ตัวเนาะอ่ะท่านผู้ชมคะขอให้ทุกท่านที่มาดูสรุปของแอดนะขอให้มีโชคทุกท่านนะคะ